ปิดท้ายเรื่องของ SET Insight การลงทุนในตลาดหุ้นนะคะมาเช็คกระแสหน่อยว่าเป็นอย่างไรตลาดหุ้นขึ้นมาติดติดกันหลายวันพักบ้างอะไรบ้างก็จะเห็นวันนี้แล้วนะคะ
ครับ คือ
บางกลุ่มบางตัวเห็นการขายออกมาบ้างแล้วที่รับข่าวอย่างเช่นน้ำมันใช่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานไง ตั้งแต่เมื่อวานเขากลัวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรคะ
เมื่อเช้าคุยกับนักวิเคราะห์
อืม
นะครับเขากลัวอีกเรื่องหนึ่งเขากลัวเรื่องของการที่ตลาดหลักทรัพย์กำลังจะปรับกฎกติกาเรื่องของการคำนวณของ
ค่ะ อ๋อ
SET Index
free float
อืมใช่เพราะฉะนั้นตัวที่ free float เยอะๆเนี่ย
อืม
หลายคนก็ free float น้อยๆสิ
ค่ะ
คนก็กังวลนะ
แสดงว่าใกล้จะคลอดแล้วสำหรับเกณฑ์นี้เพราะว่าคุยกันมานานมากแล้วพี่เอกแต่ยังไม่ออก
คือคือถ้าตามแผนเนี่ยเดานะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะใช้เมื่อไหร่เออเขาจะใช้มักจะใช้กันครึ่งปีหลังพอจะใช้ครึ่งปีหลังเนี่ยนักวิเคราะห์เขาจะทำช่วงนี้ก่อน
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมษาเมษาพฤษภาเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาละ
อืมอืมค่ะดังนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาอัปเดตให้ฟังแต่วันนี้เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนตัวไปดูพวกธุรกิจนะคะสื่อหรือว่าคอนเทนต์ดีกว่ากลายเป็น
ครับ
Top of the Town ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะกับหุ้น JKN ของคุณแอนค่ะเรียกได้ว่าสตรีข้ามเพศหมื่นล้าน ซี อี โอ หมื่นล้านแล้วแต่ฉายานามที่เขาจะเรียก
และช่วงนี้ฮอตฮอตจริงๆฮอตจริงๆ
โอ้ย ค่ะคือเหตุเกิดเหตุการณ์นะคะเกิดมาจากเธอนะคะกระโดดเข้าไปทำธุรกิจกัญชงและล่าสุดค่ะที่สร้างความฮือฮาคือเรียกได้ว่าไปฮุบช่วงเวลาของช่องทีวีดิจิตอลนิวสิบแปดมาได้
อันนี้ confirm แล้วใช่ไหม
confirm แล้วค่ะคุณแอนประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแต่รายละเอียดเนี่ยคือเรื่องนี้ไม่มีใครรู้และเพิ่งมารู้เมื่อวานตอนประมาณเย็น
เป็นการเป็นการเช่าหรือว่าเป็นการ
เช่าเช่าสองเดือนยี่สิบสี่ชั่วโมง
เช่าเวลา อ๋อเช่าสองเดือนครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เข้าใจว่าน่าจะดูสถานการณ์ก่อนว่าเรตติ้งเป็นยังไงเอาคอนเทนต์ขนของ
อ๋อ
JKN ลงไปลงเรียบร้อยแล้วมันจะเติบโตด้านรายได้ได้อย่างไรบ้าง
ก็คือต่างคนต่างดูกันทางทาง News แปดก็ดู JKN JKN ก็ดู News แปดอ่า
อ่าถูกต้อง ใช่ค่ะ ก็ดูใช่ค่ะอันนี้เรามาดูเลยนะคะดูว่าไปถึงเดี๋ยวให้พี่เอกนะคะพูดถึงราคาหุ้นเพราะวันนี้ขึ้นมาสองวันติดและทำนิวไฮต่อเนื่องนะคะราคามันจะไปแค่ไหนเชียวสำหรับ
ครับ
JKN นะคะนี่ค่ะคือขายทางด้านคุณแอนโดยตรงเลยนะเป็น ซี อี โอ และเป็น founder ผู้ก่อตั้ง
ครับ
ต้องบอกว่าวิสัยทัศน์เธอนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็
สีสันมีตลอด
สีสันใช่ค่ะขายตัวเองได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เรื่องของคอนเทนต์นะคะเขาเดินหน้าเรื่องการซื้อคอนเทนต์แล้วมันประจวบเหมาะกับช่วงโควิดโอ้โหที่เรียกว่าคอนเทนต์เนี่ยมีคนต้องการกระจายมากเลยพี่เอก
ครับ
ช่องสามช่อง อาร์ เอส นะคะหรือว่าสารคดีเธอก็มีนะคะ
ครับ
ทุ่มเงินช่วงก่อนหน้านี้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทซื้อคอนเทนต์เพิ่มเติมและเดินหน้าเอาคอนเทนต์ไทยไปขายทั่วโลกตอนนี้ลุยตลาดทั้งแอฟริกาลาตินอเมริกาแล้วก็ตัวอเมริกากลางนะคะโดยเฉพาะซีรีส์ค่ะซีรีส์จีนฮอลลีวูดเนี่ยมาแน่นอนแต่
อ่า ครับ
portfolio ส่วนใหญ่เธอฉีกแนวตลาดไปอินเดีย
คือคือผมดูกลยุทธ์ที่คุณ
โอ้ คุณแอนนะ
เธอเธอใช่ไหมต้องเธอกำลังจะทำเนี่ย
ต้องเรียกเธอแล้วค่ะค่ะ
นะครับสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคล้ายๆการทำเหมือน Workpoint แรกๆกับโมโนแรกๆผสมกันนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเดิมเนี่ยเธอไปใช้ช่องในการอื่นในการในการเผยแพร่ถูกไหมตอนนี้ก็เหมือนจะใช้ช่องที่จะเป็นช่องตัวเองจะทำยังไงใช่ไหมอันนี้คือน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ทำคล้ายๆกัน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แต่คนก็งงว่าเอ๊ะทางด้าน New สิบแปดเนี่ยมันเป็นช่องเอ่อเรื่องของข่าวจะเอาอะไรไปลงก็ต้องบอกว่า
ครับ
JKN อ่ะมีเรื่องของข่าวนะคะคือไปซื้อ
ซี เอ็นบีซี
ซีเอ็น บีซีมาแล้วไปลงอยู่หลายช่องยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ตรง target คราวนี้ไปดูของ
ใช่ไหมอ่า ครับ
New สิบแปด ว่าจะตรง target ไหมมีข่าวเช้าข่าว กาข่าวเที่ยงข่าวเย็นนะคะแล้วก็ข่าวค่ำด้วยแล้วก็ยังมีเสริมเรื่องของข่าวต้นชั่วโมงอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมีจัดผังเขาบอกว่าซื้อเวลาตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมแล้วแต่ผังยังไม่ลงเพราะว่ารอเคลียร์ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์จะมีสินค้ารวมไปถึงรายการของ
ครับ
JKN เอาไปลงในช่อง New สิบแปด ทั้งหมดเลยทีเดียว ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ใช่เพราะกติกามันขึ้นอยู่กับตอนที่คุณประมูลคลื่นมาไงถ้าคุณประมูลเป็นคลื่นข่าวเนี่ยคุณก็จะต้องมีส่วนผสมกสทชเขาเขาเขากะไว้แล้วว่าต้องมีเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าถูกต้อง อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วก็การทำคอนเทนต์เนี่ยคุณพี่เอกคือ gearing เรื่องของ margin เนี่ยสูงมากนี่นาเพิ่งไปดู
ใช่
สี่สิบ ถึงเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
โอ้โหคือมันเนื่องจากมันเป็นลิขสิทธิ์ระยะยาวนะคะเจ็ดปีสิบปีบ้างล่ะพอหมดลิขสิทธิ์ตรงนี้ปุ๊บปรากฏว่าของเก่าเธอสามารถนำมาขายได้อีก
ทริคมันอยู่ที่การตัดลิขสิทธิ์
โอ้ ค่ะ
ทริคทริคของธุรกิจลักษณะแบบนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดลิขสิทธิ์นะคุณไปดูธุรกิจลักษณะเดียวกันสมัยก่อนจะเป็นธุรกิจในการซื้อหนังสือแปลมานะครับแต่พอดียุคใหม่เนี่ยมันเป็นขนาดซื้อหนังซื้ออะไรเงี้ยมัน
ค่ะ อืม อ่าค่ะ ยุคใหม่ อ่าค่ะ
ทริคมันอยู่ที่การตัดลิขสิทธิ์ครับ
อืมค่ะก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จจากการขายลิขสิทธิ์ที่ต้องบอกว่าเป็น backlog ของเธอเนี่ยเยอะมากนะคะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม backlog ที่มีการขายคอนเทนต์แล้ว แปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทต่างประเทศสูงมาก
ครับ
หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะก็เลยทำให้กำไรนะคะอยู่ที่
ครับ
สามร้อยสิบสอง ล้านบาทบวกไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่อีกขาหนึ่งค่ะพี่เอก
ครับ
มีธุรกิจขายสินค้าผลิตภัณฑ์เธอไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบที่ออกอยู่ทุกวันนี้นะคะเป็นสินค้าส่วนตัวแล้วก็จ้าง
อืม ครับ
ดี โอ ดี ในการผลิตอ่าดี
อ่า
โอ ดี เนี่ยเขาจะเป็นพวกแบบว่าเป็นผู้วิจัยสกัดแล้วก็มีโรงสกัดแล้วก็ผลิตให้เลยนะคะ
ครับ
ครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกเพจหนึ่งที่เราเคยคุยกันไว้ว่ากัญชงเนี่ยมันมีการขอใบอนุญาตสำหรับนำเข้าเมล็ดแล้วมาสกัด
อ่าเป็นยังไง
ตอนนี้มี เจ็ด บริษัทและเป็นเพียงบริษัทเดียวในตลาดหุ้นไทยคือ ดี โอ ดี พี่เอกที่ได้หนึ่งในเจ็ดคือบริษัทสยาม
อ๋อ
Herbal Tech
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ดี โอ ดี จะเป็นตองอูเลย <laughs> หนึ่งในตองอูตลาดหุ้นไทยที่ทำได้จริง
ครับ
คนอื่นเนี่ยยังขอยังปลูกแต่ยังมาผลิตไม่ได้แต่
ครับ
ดี โอ ดี เนี่ยนำเข้านำมาสกัดและผลิตได้แล้ว
คือแรกๆเนี่ยตรงเนี้ยจะฮอตมากเพราะว่าคนทำน้อย
โอ้จริงค่ะ ค่ะ
แต่แต่พอทำไปสักพักเนี่ยจะอาจจะเปลี่ยนไป
อ่าใช่ลูกค้าเยอะ
ผมว่ากลยุทธ์อีกอันหนึ่งที่ก็คือส่วนปลายน้ำเนี่ยใครจะขายได้ดีกว่ากันคุณอย่าลืมผมยกตัวอย่างเครื่องดื่มชาเขียว
ค่ะ อืม
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับมันฮอตมากแต่ในที่สุดแล้วคนเล่นในตลาดมีไม่กี่คนเล่น
ฮอตนะ ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่ก็คือช่วงเริ่มต้น
ใช่ค่ะ แล้วกลยุทธ์นี้ต้องเป๊ะปังนะคะคุณแอนก็เลยบอกว่าอ้าวดังนั้นฉันมี
ครับ
รายละเอียดลายเส้นอะไรกับทางด้าน ดี โอ ดี แล้ว
อืม
จับมือกับ ดี โอ ดี เลยทำธุรกิจกัญชงประกาศตู้มเดียว
ครับ
สิบ รายการในการผลิตสินค้ากัญชงป้อนตลาด พี่เอกเห็นแล้วก็ว้าวเลยนะคะ
อืม
คุณแอนแคจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรอยู่แล้ว เรื่องของความสวยความงามโดยใช้พรีเซนเตอร์คุณแอนนี่แหละ
ครับ
ไม่ต้องจ้างพรีเซนเตอร์คนอื่นเลยนะคะ
อ่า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 
แล้วล่าสุดเนี่ยสิบรายการอยู่นี่นาพูดคร่าวๆแล้วกัน เรื่องของอัลไซเมอร์ เรื่องของสมองนะคะ ความจำบำรุงสมอง โปรตีนเป็นทั้งแบบโปรตีนเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นเจลลี่ด้วย
ครับ
เป็นชาเกี่ยวกับการชงหมดเลยนะ
อันนี้นี่จะออกมาแล้วเหรอ
แกประกาศแล้วเพราะว่า ดี โอ ดี สามารถผลิตได้แล้ว ดี โอ ดีผลิตได้แล้วตาม
อ๋อ
อย.ที่อนุมัติแล้วด้วยนะพี่เอกดังนั้นจะออกมาเมื่อไหร่ก็คือน่าจะไม่เกิน
อ่าอ่า
นี่นะว่าเชื่อมั่นเลยถ้าเขาเร่งจริงๆอ่ะต้นไตรมาสสามต้องเห็นแล้วล่ะ
ต้นไตรมาสสามเร็วมากนะ
เร็วมากแล้วยังมีพวกนอนหลับคลายเครียด
ถ้าต้นไตรมาสสาม
อันเนี้ยลงล็อกกับบรรดาผู้ประกอบการเครื่องดื่มก็เหมือนกัน
ไอเนี้ยน่าจะขายดีไอ้นอนหลับคลายเครียดเนี่ย
เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้บรรดาโบรกเกอร์หรือว่าคนที่ติดตามหุ้นใน JKN เนี่ยเพิ่มประมาณการในส่วนเรื่องของการได้ช่องทีวีดิจิตอลมาหนึ่งช่องมาเพิ่มเติม
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็พอระแคะระคายบ้างแล้วเรื่องของตัวกัญชงนะคะ แต่คราวนี้มันมีความชัดเจนรวมไปถึงการได้แฟลตแพลตฟอร์มนะคะทางด้านดิจิตอลเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามี Line มีทางด้านช้อปปิ้งทาง call center อยู่แล้ว ก็บอกว่ายอดขายก็ไม่ได้น้อยหน้าเพียงแต่มันจะแบบเป็น mass มากขึ้นอะสำหรับ New สิบแปด
ครับ
ก็เลยส่งผลทำให้ราคาหุ้นค่ะพี่เอก
ขึ้นมาสองวันแล้ว
วันนี้ทะลุ สิบเอ็ด บาทแล้ว แต่ไม่ใช่ราคาเป้าหมาย ราคาเป้าหมายเขาให้ สิบสอง บาทห้าสิบสตางค์
ใครเขานี่คือใคร
บริษัทหลักทรัพย์ ยู บี เค เหียนแล้วก็ เค ทีบี
อ๋อ
เอสนะคะ
ผมผมอยากให้ดูกราฟนิดนึงนะครับใครที่เล่น
ค่ะ
JKN อยู่นะครับเอากราฟเข้าบนอ่า
อ่ะ ขึ้นมาดูเลยค่ะ
คุณนินาดูตรงนี้โจทย์คือตอนจุดสูงสุดตรงเนี้ย
ค่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะยังไม่มีข่าวแบบนี้แล้วก็เล่นขึ้นมาถึงจุดสูงสุดที่ประมาณสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นะครับและเมื่อเช้าเนี่ยจุดสูงสุดตรงเนี้ย
สิบ
ชน สิบเอ็ดบาทเก้าสิบพอดี
โอ้ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบพอดีอ่ะยังไงคะ
ผมให้ไอเดียอย่างนี้ครับท่านนักลงทุนครับคือไอเดียก็คือว่าโดยสีสันเนี่ย
ค่ะ
JKN มีสีสันตลอดนะครับโดย
อืม
expected คือภาษาหุ้นเขาเรียกว่า expected เช่นเราคิดว่าบริษัทนี้จะกำไรยังไม่ต้องกำไรจริงหรอกถ้าคิดว่ากำไรเขาก็ซื้อหุ้นละเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
JKN นี้ต้องต้องยกนิ้วให้
ต้องยกให้ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ต้องยอมรับนะครับในธุรกิจที่ทำเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางผมแนะนำอย่างนี้ถ้าคุณดูฝั่งซ้ายของกราฟเนี่ยคุณดูนะมันมักจะมีการขึ้นแรงๆแล้วหยุด
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
แนะนำว่าเมื่อไหร่ที่ new high นะครับ high เดิมคือ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ เมื่อไหร่ที่ new high ขายก่อนและถ้าคุณมั่นใจว่าธุรกิจที่เขาทำดีจริงออกไตรมาสสามใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงมาค่อยซื้ออ่า
โอ้ค่ะ ไอเดียเลยนะสำหรับหุ้นตัวนี้ แล้วก็จะไปถึงแค่ไหนคุณผู้ชมก็จับตาดูกันแล้วกันแต่นี่นาก็ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งคือธุรกิจที่ตอนนี้ยังค่อนข้างยังไม่แข็งแรง
ครับ
อีกขาหนึ่งที่ไม่แข็งแรงการขายโฆษณาก็คือเรื่องของรายการทีวีของเขา
ครับ
รายการเคเบิลที่ขายโฆษณา แน่นอนว่ามันไม่ mass นะคะ มันก็เลยทำให้โฆษณาไม่ได้เข้ามา แล้วก็ธุรกิจหรือว่ารายการที่เขาทำอยู่เนี่ยส่วนใหญ่อิงกับการลงทุนก็เป็นกลุ่มนักลงทุนซึ่งเป็นผู้ดูแบบ
ครับ
niche market ก็เลยทำให้ต้องรอดูแล้วกันการเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยมันจะเรียกกระแสเรียกเรตติ้งได้แค่ไหน
อ่า ครับครับ
จนทำให้คุณแอนอาจจะตัดสินใจใน เอ่อครึ่งปีแรกฉันจะซื้อหรือเปล่า
ว่า
license ตัวนี้
อ๋อ
ช่องทีวีดิจิตอลนี่เขามองไปข้ามช็อตไปถึงการซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
license นะคะแต่ตอนนี้ยังเร็วไปค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยใช่ไหม อ่ะ